ศึกจิตรเมืองนนท์วันนี้นะครับ ตอนรับการกลับมาของ ศักดิ์ชัยน้อยเอ็นยูเดนซึ่งหายไปประมาณปีหกเดือนยี่สิบเจ็ดวันเลยทีเดียวนะครับในคู่เอกจะเจอกับเพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นนะครับวันนี้ทั้งหมดสี่คู่ในศึกจิตรเมืองนนท์นะครับวันเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น กดหมายเลข สิบแปด ณ เวทีมวยสยามอ้อมน้อย สายนครเจอกับหนึ่งสยามในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับแล้วก็ ลาวีลูกสวนนะครับชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์กับรุ่นพี่จอมพเด็จนุปานบุรี นะครับแล้วก็ คู่พิเศษนะคู่พิเศษเนี่ยจะเป็นสตางค์ทองเจอกับไททันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับคู่ที่สามก็เป็นเด็กเมืองชนสทเหี่ยวบางแสนเจอกับดามพอวิสุทธ์ คู่เอกนี่ก็เป็นการกลับมานะครับอย่างที่เกินไปคือศักดิ์ชัยน้อย เอ็นยูเดนชกในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์กับเพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นครับซึ่งทีแรกเนี่ยจะเป็นการชกกับเลิศศิลาสิทธิผู้กองฟอร์ด กับศักดิ์ชัยน้อยเอ็นยูเดนนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองแต่ก็ปล่อยมาหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาไปดูคู่แรกนะครับ คู่แรกเนี่ย สายนครหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์กับหนึ่งสยามก๋วยบางคอแหลมสายนครชกล่าสุดหนึ่งเดือนสิบแปดวันอายุสิบหกปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรเป็นคนอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมชกมาแล้วหกสิบไฟเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะครับวันนี้มวยซ้ายฝีมือเจอมวยศอกนะครับซึ่งมวยศอกเนี่ยการผ่านมวยเนี่ยดีกว่า ครับเป็นรุ่นพี่ด้วยนะฮะซ้อมที่สกสุไหงยิมจังหวัดนครปฐมน้ำหนักปล่อยๆหกสิบกิโลกรัมคุมมาสี่กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก่อนชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปดหรือหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด นะครับก็เป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายขวางหน้าแทงยัดไส้สับศอกเดินติดติดดี นะครับส่วนทางด้านหนึ่งสยามกวยบางคอแหลมก็โชคล่าสุดหนึ่งเดือนยี่สิบเก้าวันอายุยี่สิบเอ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร เป็นคนอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้วแปดสิบไฟเป็นมวยศอกนะครับซ้อมที่ปอพินพัฒน์ น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเก้ากิโลกรัมคุมมาสองกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก่อนชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปดหรือหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีการผ่านมวยดีนะครับ ชื่อเก่าเขาเรียกเป็นหนึ่งสิทธิพนมทองนะครับก็อยู่กับสิทธิพนมทองมาสจโลดชัยนะครับ หนึ่งสยามนะก่อนจะมาเป็นหนึ่งสยามกวยบางคอแหลมนะครับราคาเปิดมาให้ทางด้านซ้ายนครสจกกุ๊บกุ๊บสุทธิเป็นฝ่ายต่อสามสองรองห้าสี่นะฮะ ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติวันนี้ซ้ายนครเนี่ยได้โอกาสชนะถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งสยามกวยบางคอแหลมก็ เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด นะครับความพร้อมซ้ายนครความสดซ้ายนครช่วงการชกอยู่ที่ซ้ายนครแต่ประสบการณ์บอกเลยว่าหนึ่งสยามดีกว่า นะครับการผ่านมวยดีกว่าอ่าซ้ายนครในไฟต์นี้อ่าไฟต์ล่าสุดเป็นการแพ้นอกยกสี่กับสลาวุธนะครับไปๆก็ถือว่ามีฮึดได้ตลอดนะครับแต่ว่าลดน้ำหนักลงมานะจากหนึ่งร้อยสามสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ชนะคะแนนในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์กับกุมารดำนะฮะไม่ธรรมดาแล้วก็แพ้คะแนนให้กับเหลี่ยมเพชร นะครับแพ้คะแนนให้กับสมิงเดชชนะคะแนนเสือจันทร์นะครับแพ้ให้กับวัชรพลชนะนอกยกสี่กับศิลปะไทยสิทธิพนมทอง ส่วนทางด้านหนึ่งสยามนะก็ไฟล่าสุดเนี่ยยังฟื้นตัวยังไม่ค่อยได้นะครับแพ้นอกยกหนึ่งกับพยัคฆ์ขาวชนะนอกยกสี่กับ กุหลาบขาวนะครับแล้วก็ไปแพ้นอกยกสี่ให้กับพานพยัคฆ์แล้วก็แพ้คะแนนกับเพชรพงพันธ์นะครับในมวยสามยกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อปีที่แล้วนะครับปลายปีที่แล้วนะครับ คู่นี้ผมว่าหนึ่งสยามเนี่ยการผ่านมวยมาเยอะกว่าแล้วก็กระดูกน่าจะเบอร์แข็งกว่านะครับซึ่งซ้ายนครเนี่ยกำลังสดกำลังห้าวแต่ผมว่าน่าจะผ่านหนึ่งสยามกวยบางคอแหลมยังไม่ได้นะครับความแข็งความ ความแข็ง นะความแข็ง ความบึก ครับความเป็นมวยเนี่ยจะดีกว่าเยอะเลยนะครับขอจะไปทางด้านหนึ่งสยามในคู่นี้นะครับ คู่ที่สองลาวีลูกสวน ชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์กับรุ่นพี่อย่างจอมพเด็จนุปานบุรีนะครับยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบเก้าเจอกันในวันนี้นะครับลาวีก็ชกล่าสุดหนึ่งเดือนสิบเอ็ดวัน อายุยี่สิบเอ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดกรุงเทพมหานครชกมาแล้วสี่สิบสองไฟต์เป็นมวยจังหวะฝีมือซ้อมที่ลูกสวนนะครับน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่กับช่างหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหกลดไป ศูนย์จุดหก หรือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งต่อยหมัดแรงฝังหน้าแทงเก๋าเกมนะครับต้นๆเนี่ยได้ลุ้นเลยนะครับแต่ปลายๆเนี่ยยังแผ่ว นะจอมพเด็จเนี่ยชกล่าสุดหนึ่งเดือนสิบสามวันอายุยี่สิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเป็นคนอำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชกมาแล้วร้อยไฟเป็นมวยบูเตะขาต่อยหมัดซ้อมที่นุปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์น้ำหนักไปปล่อยห้าสิบเก้ากิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก่อนชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปดหรือหนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด เป็นมวยบูเตี้ยสั้นเตะหนักต่อยแรงนะครับดุดัน ต้นๆก็ลุ้นได้เหมือนกันนะครับปลายๆเนี่ยก็ยังมีฮึด มีหลายก๊อกด้วยนะครับสำหรับทางด้านจอมพเด็จนุปราบุรีนะครับเปิดมาราคาเป็นรองเลยนะครับวันนี้ลาวีลูกสวนต่อสามสองรองห้าสี่ นะฮะ การพัฒนาฝีมือการชกแน่นอนต้องเป็นรุ่นน้องอย่างลาวีลูกลูกสวนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจอมพเด็จเนี่ยก็ฝีมือฝีไม้ลายมือเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับถ้าโอกาสชนะเนี่ยยังเป็นของทางด้านจอมพเด็จความพร้อมเท่ากันความสดช่วงการชกอยู่ที่ทางด้านลาวีลูกสวนประสบการณ์ดีอยู่ที่ทางด้านจอมพเด็จ นะครับดูรูปร่างเนื้อตัวเนี่ยความหนาความบึกจอมพเด็จน่าจะดีกว่านะครับลาวีได้ความสูง ลาวีไฟล่าสุดนะครับ แพ้แค่สองไฟติดแพ้ยานิสคาเซมในราชดำเนินเวอร์ซิลี่แล้วก็แพ้เพชรโทไฟเตอร์มวยไทยครับนอกนั้นก็จะมาแพ้สองไฟติดเนี่ยก็เป็นการชนะ ชนะถึงโอ้โหเดี๋ยวขอนับแป๊บหนึ่งนะครับไล่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะครับ แปดไฟติดที่ไม่แพ้ใครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็ มา แพ้ล่าสุดคือปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นดาวรุ่งพอสมควรนะครับอายุยังน้อยๆอยู่เลยนะครับในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับก็ เป็นยอดมวยเหมือนกันนะครับที่ยังไม่แพ้ใครนะครับยอดมวยไทยททบห้า อ่า ก็ไปชนะคะแนนรุ่งเรืองเล็กเกียรติฟ้าลิขิตนะครับแต่ว่าช่วงนี้รุ่นรุ่นใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต้องมาเจอรุ่นพี่อย่างจอมพเด็จซึ่งไฟล่าสุดกำชัยชนะน็อกยกหนึ่งพันพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงในศึกเพชรยินดีไปได้ นะครับแล้วก็เป็นการ แพ้น็อกยกหนึ่งให้กับอาเมียร์ฮัสเซนคามารีนะครับชนะคะแนนเพชรพยัคฆ์สิทธิ์เจ๊แดงนะฮะก็มวยที่ห่างหายไปนานแล้วก็ยังไม่ชนะใครอย่างลาวีลูกสวนเนี่ย อาจจะกลับมาแจ้งเกิดให้ตัวเองได้หรือไม่หรือว่าจะเป็นทางด้านรุ่นพี่นุปานบุรีนะครับที่จะเป็นใช้ความเก๋า นะครับบทความสดได้นะครับแต่คู่นี้ผมชอบความเก๋ามากกว่านะครับชอบจอมพเด็จนุปานบุรีนะครับคู่นี้จะไปจอมพเด็จนุปานบุรีนะครับ ส่วนคู่ที่สามเด็กเมืองชนสทเหี่ยวบางแสนชกในพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดต่อหนึ่งร้อยเก้าปอนด์กับดามพอวิสุทธ์ นะครับก็ดาม ชื่อเก่าเขาเนี่ยสิงห์ดามสิทธิ์สอนทอง หรือเกียรติวิสุทธ์นะครับ เด็กเมืองชนชกล่าสุดหนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดชลบุรีชกมาแล้วร้อยไฟต์นะครับเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดซ้อมที่โชควิทยาจังหวัดชลบุรีน้ำหนักปล่อยๆสี่สิบเก้ากิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสิบถึงเก้าสิบเก้าปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดก่อนชั่งหนึ่งร้อยหกจุดแปดเหลือหนึ่งร้อยหกจุดแปดเป็นมวยขวา หมัดต่อยแรงบู๊ดุดันเตะขาเจาะยางดีขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับหมัดต่อยแรงบู๊ดุดัน ดามพลันชัยนี่ก็เป็นมวยเข่า ครับประเภทล็อกรัดคอแทงนะฮะเหนียวนะครับชกล่าสุดหนึ่งเดือนสี่วันอายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยสิบเก้าเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาชกมาแล้วห้าสิบไฟต์เป็นมวยเกียรติกำธรนะฮะซ้อมที่เกียรติกำธรนะครับน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับพิกัดวันนี้หนึ่งร้อยเก้าก่อนชั่ง หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง เหลือหนึ่งร้อยเก้านะครับซึ่งเป็นฝ่าย ได้น้ำหนักนะครับเด็กเมืองชนเนี่ยต่อน้ำหนักให้นะครับไปถึง ศูนย์อันหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง นี่แหละประมาณนี้นะครับ ราคาเนี่ยเปิดโอ้โหเด็กเมืองชนเนี่ยได้โอกาสชนะต่อ สามหนึ่ง ลอง สองหนึ่ง เปิดมาสูงเลยทีเดียวนะครับแต่ระวังศึกจิตเมืองนนท์ให้ไว้ให้ดีนะครับไม่มีอะไรแน่นอน เด็กเมืองชนนะครับได้โอกาสชนะสูงนะครับเกือบ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เลยทีเดียวประสบการณ์ดีนะความพร้อม ความสดช่วงการชกอยู่ที่ทางด้านดามพอวิสุทธ์ การได้เปรียบน้ำหนักแรงพละกำลังความได้แข็งแกร่งว่าเท่ากันครับดูรูปร่างนะครับเด็กเมืองชนเนี่ยจะเสียเปรียบแค่ความสูงเท่านั้นแต่บอกเลยว่าแข้งขากระดูกแข็งนะครับ ชีวิตเนี่ยแขวนไว้กับนักมวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับเด็กเมืองชนนะครับไฟล่าสุดชนะนอกยกสามกับหยกเพชรแล้วก็ชนะคะแนนสี่พลังสสลาชีพอ่าเป็นการแพ้คะแนนให้กับเพชรน้ำหนึ่งไกล และไกเดชานะครับแล้วก็ชนะคะแนนปั๊บซี่สุจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับในการป้องกันแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์ วันนี้ก็มาถึงหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยเก้านะครับน่าจะเอาได้เอาแชมป์อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนหน้าดามพลันชัยไฟล่าสุดชนะคะแนนเสกสรรแล้วก็แพ้คะแนนตานเดี่ยวชนะคะแนนดาวเหนือ นะครับเป็นการแพ้นอกยกสี่กับเพชรเมืองไทยชนะนอกยกสองกับสิงหราชนะครับแล้วก็แพ้นอกยกห้ากับเพชรเมืองไทยส่วนจาก คาเฟ่นะครับ วันนี้ผมชอบไปทางด้านเด็กเมืองชนนะฮะโอ้โหดูฝีไม้ลายมือไฟล่าสุดเนี่ยเขาบูดุดันครับไม่กลัวไม่หนี ไม่หายนะครับเป็นมวยหมัดครับเตะขาเจาะยางล็อกรัดคอนะครับมวยบูแรงดีนะครับจัดไปได้เลยนะครับสำหรับทางด้านเด็กเมืองชนสทเหี่ยวบางแสน นะฮะ ส่วนคู่สุดท้ายไฮไลท์ของเรานะครับศักดิ์ชัยน้อยการกลับมาที่ชกล่าสุดเลยหนึ่งปีหกเดือนยี่สิบเจ็ดวันอายุ ก็ราวๆสามสิบปีแล้วนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์กับเพชรพลังชัยพอหอมกิน นะครับศักดิ์ชัยน้อยเนี่ยก็ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเป็นคนอำเภอทุ่งใหญ่ ชกมาแล้วห้าสิบสามไฟต์เป็นมวยขวาซ้อมที่เอ็นยูเดนนะครับน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสามสิบสองพิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบก่อนชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่เหลือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเข่าในล็อกละตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันหัวใจเกินร้อย ฉายาเขาเนี่ยขุนเข่าเสาคอนกรีตนะครับส่วนทางด้านเพชรพลังชัยชกล่าสุดสามเดือนยี่สิบอ่าอายุยี่สิบปีอายุยี่สิบหกปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสระบุรีชกมาแล้วร้อยไฟเป็นมวยขวามวยเข่าซ้ำที่พอหอมกลิ่น น้ำหนักปล่อยๆหกสิบสี่กิโลกรัมคุมมาสี่กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือหนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบก็ชั่งหนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสี่ลดไป สามจุดสี่โอ้โหลดเยอะนะครับแต่ไฟล่าสุดเนี่ย บอกเลยทรงไม่น่านอนแต่นอนนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งไล่แขนค้ำแทงแรงนะครับหมัดต่อยหนักแรงนะครับก็มีประสบการณ์ถึงร้อยไฟเลยทีเดียวนะฮะ ศักดิ์ชัยน้อยเปิดมาราคาต่อ สิบเอ็ด แปด เลยนะครับแล้วก็ลอง สิบเก้า นะฮะ แต่แรกๆเนี่ยช่วงประมาณ สิบโมงครึ่งเนี่ยที่ผ่านมาก็เปิดต่ออยู่ที่ สามสิบสอง ลอง ห้าสิบสี่ ครับ ถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติเพชรพลังชัยเนี่ยได้โอกาสชนะมากกว่าความพร้อมความรุนแรงแข็งแกร่งประสบการณ์ได้เปรียบน้ำหนักนะครับช่วงการชกเท่ากันความสดเนี่ยก็เพชรพลังชัยนะครับแต่ความเก๋า นะอยู่ที่ทางด้านศักดิ์ชัยน้อยถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ขึ้นชกนะครับแต่ว่าศักดิ์ชัยน้อยเนี่ยเขาก็ ซ้อมมาตลอดเป็นพี่เลี้ยงเป็นอะไรมาตลอดนะครับคอยสอนมวยตลอดนะครับศักดิ์ชัยน้อยเนี่ยไฟล่าสุดก่อนหยุดไปเนี่ยก็ ไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับการกลับมาครั้งนี้จะแจ้งเกิดให้เขาได้หรือไม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครับแพ้นอกยกสามนะครับให้กับยอดทองไทยสอนสมัยแล้วก็แพ้นอกยกสองกับเพชรดำแพ้คะแนนให้กับเพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นก็คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับ เป็นการแพ้คะแนนในศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับแล้วก็ชนะคะแนนขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลแล้วก็แพ้คะแนนให้กับเพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นเจอกันมาสามไฟต์ นะฮะ ส่วนทางด้านเพชรพลังชัยนะครับกับไฟต์ล่าสุด จากที่ไม่น่านอนก็นอนได้นะครับไปแพ้นอกยกสองกับช่างทองเอ็นยูเดนนะครับชนะนอกยกสี่กับยอดขุนศึกแล้วก็ ไปชนะคะแนนนะฮะ ชนะคะแนนยอดวิทยาเพชรสีชมพู นะครับแล้วก็ไป แพ้นอกนะฮะแพ้นอกยกสามให้กับไทยสจเปียก ไปชนะคะแนนมหามงคลชนะคะแนนโชโกอุริอากิ ครับก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าหลังๆเนี่ยเพชรพลังชัยแค่พลาดกับช่างทองเอ็นยูเดนเท่านั้นเองนะครับในยกที่สองนะไม่มีอะไรเลยโดนเตะเข้าไป ก็ล้มลงไปนะครับแล้วก็นอนนะครับ ก็อาจจะโดนแบบเต็มๆนะฮะ คู่นี้ผมยังเชื่อมั่นในเพชรพลังชัยเพราะว่าสามไฟต์ติดที่เจอกับศักดิ์ชัยน้อยเอ็นยูเดนเมื่อสองปีหรือปีที่แล้วเนี่ย เขาชนะทั้งสองไฟต์เลยทีเดียวนะครับยังปีนี้เป็นไฟต์ที่สามผมว่าเพชรพลังชัยน่าจะกำชัยชนะได้เหนือกว่านะครับขอจะไปทางด้านเพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นนะครับไปดูผลสรุปนะครับ ผลสรุปในคลิปนี้ทั้ง ห้า คู่เลยนะครับ คู่แรกเนี่ยซ้ายนคร เจอกับหนึ่งสยามในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์คู่นี้ขอไปทางด้านหนึ่งสยาม คู่ที่สองลาวีเจอกับจอมพเด็จนะครับคู่นี้ขอไปทางด้านจอมพเด็จ คู่พิเศษนะครับคู่นี้ชอบไปทางด้านไททันนะครับแล้วก็คู่ที่สามเด็กเมืองชนเจอกับดามคู่นี้ขอ ชนกับเด็กเมืองชนสักครั้งสะท้อนเหี่ยวบางแสนแล้วก็คู่เอกเนี่ยขอไปทางด้าน เพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นนะครับก็เป็นห้าคู่เน้นๆในศึกจิตเมืองนนท์ในการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็นำข้อมูลมาด้วยแล้วก็วิจารณ์กันไปด้วยนะครับใครชอบก็ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้บวกกันเยอะๆนะครับพยายามจะเอามาให้ทุกท่านได้บวกนะครับใครอยากบวกอยาก เด่นนะฮะอยากมีรายได้เสริมนะครับแอดไลน์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะจัดให้นะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในไลน์เนี่ยเขาได้กันเน้นๆอยู่แล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสยามมวยมันด้วยนะครับใครถึงแล้วก็ขอให้ปลอดภัยนะครับช่วงหลังปีใหม่มาถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ